ในโลกยุคปัจจุบันการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ วิธีการดูแลสุขภาพมีหลายอย่าง มีหลายวิธีนะครับ การดูแลสุขภาพโดยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้กัน การใช้สมุนไพรที่เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ภูมิปัญญาแผนโบราณนะครับที่มีอยู่เนี่ยในการใช้สมุนไพรเนี่ยหลักการสำคัญคือการสร้างและการปรับสมดุล ของร่างกายให้เข้าสู่สภาวะปกติ ความเจ็บป่วยของคนเกิดขึ้นมาจากความไม่เข้าสู่สมดุลของกองธาตุในร่างกาย อันประกอบไปด้วยดิน น้ำ ลม ไฟ หลักการสำคัญคือเมื่อดิน น้ำ ลม ไฟนั้นเข้าสู่ปกติ การทำงานของร่างกายก็จะเป็นปกติ ดินคืออวัยวะหรือธาตุทั้งหมดในร่างกายที่ตั้งอยู่หรือคงอยู่ได้ น้ำคือของเหลวทั้งหมดในร่างกายนะครับ แต่ประกอบไปด้วยกองธาตุอีก2กองก็คือกองธาตุลมและกองธาตุไฟ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในร่างกายมีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวภายในหรือการเคลื่อนไหวภายนอก เป็นอิทธิพลของลมทั้งสิ้น เกิดขึ้นมาจากอานุภาพของกองธาตุไฟ เพราะฉะนั้นชีวิตจะอยู่ได้ด้วยความเป็นปกติอาศัยสมดุลแห่งธาตุทั้ง4คือดิน น้ำ ลม ไฟประกอบเข้าร่วมกัน ความบกพร่องในร่างกายเกิดขึ้นมาจากสภาวะที่ร่างกายนั้นเนี่ยสูญเสียความบกพร่องเหล่านี้ สูญเสียความสมบูรณ์เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นความเกี่ยวข้องกับการดึงสมดุลเหล่านี้ เช่นในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารธนทรกรีนนะครับทั้งชนิดน้ำและชนิดแคปซูลนั้นเนี่ย มุ่งเน้นในเรื่องของการปรับธาตุปรับสมดุลให้เข้าสู่สภาวะปกติ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเหมาะสมกับทั้งผู้ชายนะครับและผู้หญิงสามารถรับประทานได้ในเรื่องของการปรับธาตุปรับสมดุลให้เข้าสู่ปกตินะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับธนทรเรสนะครับก็เป็นกระบวนการปรับสมดุลเช่นเดียวกัน แต่เราลงไปลึกถึงในเรื่องของกระบวนการจัดปรับสมดุลของโครงสร้างของผู้หญิงให้เป็นปกติ โดยสมดุลแห่งธาตุนะครับผู้หญิงและผู้ชายนั้นเนี่ยมีสมดุลอย่างหนึ่งซึ่งสร้างความแข็งแรงให้เกิดขึ้น นั่นคือสมดุลของฮอร์โมนในระบบฮอร์โมนเพศ ผู้ชายจะแข็งแรงได้ต้องมีสัดส่วนของฮอร์โมนเพศชายที่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติ ผู้หญิงจะแข็งแรงได้ก็ต้องมีสัดส่วนของฮอร์โมนเพศหญิงที่อยู่ในเกณฑ์ปกติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในกรณีของผู้หญิงนะครับที่มีความผิดปกติเกิดขึ้น เกิดจากสภาวะสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงนั้นเนี่ยลดน้อยถอยลง กระทบระบบการมีรอบเดือน การมีประจำเดือน และทำให้สุขภาพร่างกายนั้นเนี่ยเสียสมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าผู้ชายนั้นสามารถควรทานผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงไหมนะครับ ก็ไม่ควรทานนะครับ แต่ผู้หญิงสามารถทานผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายได้ นะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นอยู่โดยธรรมชาติที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผู้ชายถ้าอยากจะมีลักษณะเหมือนผู้หญิงนะครับทานผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงได้ไหมก็ทานได้เพราะนั้นอยู่ที่ความต้องการที่จะเป็นไปอยู่ตามนั้นเท่านั้นเอง การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพด้วยการปรับสมดุลนั้นเนี่ยนะครับไม่มีผลข้างเคียงอย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะครับเพราะถ้าสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยนะครับถูกจัดตำรับอย่างสมดุลในโครงสร้างของตำรับแล้วเนี่ยนะครับการรับประทานอย่างต่อเนื่องไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงเพียงแต่ลักษณะของการปรับสมดุลนั้นเนี่ยนะครับเป็นไปเพื่อการปรับโครงสร้างธาตุในร่างกายเนี่ยให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นการอาจเกิดกรณีต่างๆเกิดขึ้นหลังจากการใช้ผลิตภัณฑ์ได้ซึ่งนั่นไม่ได้ถือว่าเป็นการกระทุ้งโรคแต่เป็นการเตือนให้เราเข้าใจว่าวันนั้นสุขภาพของเราอยู่ในจุดที่เริ่มไม่เป็นปกติแล้วนะครับเมื่อทานอย่างต่อเนื่องปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลายตัวลงแต่เราสำคัญที่สุดคือเราต้องกลับมาดูว่ากลไกต่างๆในการใช้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยนะครับกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วหรือยังหลักสำคัญหรือกลไกสำคัญในการวัดว่าชีวิตของเราเป็นปกติหรือไม่นะครับมีปัจจัยอยู่ด้วยกัน3ประการ 1. รับประทานอาหารได้นะครับไม่มีความเบื่ออาหารมีลักษณะของความเจริญอาหารอันนี้เป็นปัจจัยอย่างแรกนะครับซึ่งทำให้ร่างกายของเรานั้นสมบูรณ์แข็งแรง 2. เรื่องของการขับถ่ายครับนะครับสังเกตว่าเมื่อเราดูแลสุขภาพอยู่ในจุดที่เป็นปกติเหมาะสมแล้วกระบวนการขับถ่ายของเราก็จะเป็นปกติไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะนะครับขับถ่ายอุจจาระนะครับการขับเหงื่อออกนอกร่างกายเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการเร่งให้ร่างกายนั้นขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายในทิศทางที่ควรจะออก แล้วเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการนอนหลับครับจะทำให้การนอนหลับเหล่านี้เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับมีความหลับที่ลึกขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นกลไก3ประการก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องของการขับถ่ายและเรื่องของการนอนหลับนั้นเป็นปัจจัยชี้วัดว่าสุขภาพของเรานั้นอยู่ในจุดที่เข้าสู่สมดุลแล้วหรือยัง การใช้สมุนไพรวัตถุประสงค์เป้าหมายสำคัญที่สุดนะครับในการจัดตำรับเป็นไปเพื่อความแข็งแรงของผู้ป่วยเพราะฉะนั้นวิธีการแนะนำนะครับของการใช้สมุนไพรนะครับควบคู่กับการดูแลสุขภาพเมื่อผู้ป่วยนั้นจำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาแผนปัจจุบันนะครับโดยการหาหมอที่โรงพยาบาลแผนปัจจุบันอยู่ไม่มีความจำเป็นที่ผู้ป่วยจะต้องเลือกรับประทานอย่างใดอย่างหนึ่งเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งเป็นสมุนไพรตำรับนะครับให้รับประทานควบคู่กันได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าวิธีรับประทานนะครับของการใช้สมุนไพร งั้นถ้าหากเราเข้าใจในการดูแลสุขภาพโดยหลักการฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม ผ่านกระบวนการผลิตด้วยความมั่นใจในโรงงานนะครับที่มีการควบคุมกระบวนการผลิตอย่างดีและขอให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรธนทรกรีนธนทรเรสชนิดแคปซูลและชนิดน้ำนั้นไม่มีการปลอมปนหรือปนเปื้อนนะครับตัวสารสำคัญที่จะออกฤทธิ์มีโทษต่อสุขภาพร่างกายอย่างเช่นสเตียรอยด์ ท่านก็มั่นใจได้ในการที่จะเลือกใช้สมุนไพรเหล่านั้นเข้าไปฟื้นฟูสุขภาพแล้วทำให้สุขภาพของท่านนั้นแข็งแรงควบคู่กับการดูแลของแผนปัจจุบันไปพร้อมๆกัน เพียงแต่ถ้าท่านหรือคนป่วยนะครับหรือผู้บริโภคนั้นยังใช้สมุนไพรนะครับหรือใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นซึ่งอยู่ในกลุ่มอาการเดียวกันเช่นสมุนไพรที่เสริมเกี่ยวกับระบบเลือดลมสตรีเป็นหลักนะครับถ้าใช้ธนทรเรสอยู่นะครับก็ไม่ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นที่ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกันเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าทานตัวอื่นอยู่นะครับอยากจะให้เห็นผลชัดเจนนะครับไม่อยากให้เกิดผลกระทบเนี่ยนะครับในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ควรหยุดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับในการที่เรารับประทานแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะเลือกใช้แบบน้ำหรือแบบแคปซูล การใช้ผลิตภัณฑ์2อย่างนี้อย่างเช่นธนทรกรีนชนิดน้ำและธนทรกรีนชนิดแคปซูลนั้นเนี่ยนะครับออกฤทธิ์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับธนทรเรสชนิดน้ำและธนทรเรสชนิดแคปซูลก็ออกฤทธิ์ไปในทิศทางเดียวกันเพียงแต่ว่าหลักการสำคัญในการออกฤทธิ์แตกต่างกันเท่านั้นธนทรกรีนธนทรเรสชนิดน้ำนั้นเนี่ยนะครับผ่านกระบวนการผลิตโดยการใช้หม้อแรงดันนะครับในกระบวนการสกัดเภสัชสำคัญเนี่ยนะครับที่อยู่ในตัวสมุนไพรออกมาอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นในน้ำจึงมีการผ่านการสกัดด้วยความเข้มข้นสูงปริมาณรับประทานที่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็จะทำให้การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ในทันทีนะครับแต่ผลิตภัณฑ์ชนิดแคปซูลนั้นเนี่ยนะครับจะต้องผ่านกระบวนการย่อยภายในร่างกายแต่ในผลิตภัณฑ์ชนิดแคปซูลนั้นก็ประกอบไปด้วยสมุนไพรที่ผ่านกระบวนการสกัดอย่างเข้มข้นผ่านกระบวนการ spray dry เพื่อให้สารสกัดนั้นเนี่ยนะครับอยู่ในรูปแบบที่สามารถบรรจุในแคปซูลได้และดูดซึมได้ง่ายเพื่อเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้อยู่ที่ความสะดวกในการเลือกใช้นะครับว่าเราจะเลือกใช้แบบน้ำหรือแบบแคปซูลนะครับทั้ง2ตัวเมื่ออยู่ในจุดที่สมดุลของกระบวนการรับประทานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วออกฤทธิ์ไม่ต่างกันครับผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ยนะครับไม่ได้ผสมสารเคมีใดๆเลยออกฤทธิ์โดยการผูกตำรับโดยการใช้สมุนไพร 100% เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงไม่เกิดขึ้นนะครับสามารถรับประทานต่อเนื่องได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ทุกท่านเข้าใจเท่านั้นเองว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เพื่อดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไม่ได้มุ่งเน้นในการรักษาโรคนะครับผลที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยไม่ได้กระทุ้งโรคนะครับผลที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยตอบสนองเพื่อให้เราตระหนักในการดูแลสุขภาพด้วยความใส่ใจนะครับด้วยความเข้าใจในการใช้สมุนไพรอย่างต่อเนื่องจริงๆ ในส่วนของสตรีมีครรภ์นะครับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับการใช้สมุนไพรธนทรกรีนในขณะตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าลูกนั้นต้องการดึงสารสำคัญจากแม่ที่แม่รับประทานเข้าไปที่แม่หายใจเข้าไปที่แม่รับเข้าไปนั้นเข้าไปบำรุงร่างกายของลูกด้วยและเข้าไปซ่อมเสริมส่วนต่างๆของตัวของแม่เองด้วยนั้นการดูแลสุขภาพในขณะที่ตั้งครรภ์จึงเป็นการสนใจที่ต้องดูแลอย่างเร่งด่วน ดังนั้นความแข็งแรงของแม่ก็จะถดถอยนะครับการดูแลสุขภาพระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารธนทรกรีนได้แต่เมื่อหลังที่เราคลอดแล้วนะครับที่คุณแม่คลอดลูกแล้วเนี่ยนะครับเราก็กลับมาใช้ผลิตภัณฑ์นะครับธนทรเรสนะครับเพื่อที่จะช่วยนะครับเสริมสร้างสมดุลของระบบสืบพันธุ์ของแม่หลังจากการคลอดเนี่ยนะครับให้ฟื้นฟูได้อยู่ในสภาวะปกติ ผลิตภัณฑ์ธนทรเรสไม่ส่งผลกระทบต่อการให้นมบุตรเพราะผลิตภัณฑ์ธนทรเรสนั้นสกัดมาจากน้ำนะครับไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์สกัดจากสุรานะครับหรือว่าดองเหล้านะครับดังนั้นจะไม่เกิดผลเสียไปถึงลูกและจะเกิดผลดีไปถึงลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์และการดูแลสุขภาพของคุณแม่ระหว่างให้นมบุตรหลังคลอดเราจึงสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นควบคู่กันไปได้ในแต่ละทุกจังหวะของชีวิตครับ เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญในการดูแลสุขภาพเป้าหมายสำคัญคือการทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสมุนไพรนั้นมีเป้าหมายในการรักษาธาตุปรับสมดุลให้เข้าสู่สภาวะเป็นปกติและรักษาสมดุลเพื่อให้สุขภาพของเรานั้นอยู่ด้วยความแข็งแรงต่อเนื่องไปการเจ็บป่วยของโรคจะค่อยบรรเทาไปจากสภาวะร่างกายที่แข็งแรงดังนั้นคำกล่าวโบราณที่บอกว่าสุขภาพแข็งแรงนั้นไม่ใช่ที่ตั้งของกองโรคจึงเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นเรามาดูแลสุขภาพและรักษาสุขภาพด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในการปรับสมดุลและรักษาสมดุลให้คงอยู่กับเราไปตลอดนานเท่านานดีกว่านะครับ